เปิดตำนาน Toyota Rav โฟร์ อี วี ครับ รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ Toyota ที่เกือบจะประสบความสำเร็จ แต่สุดท้ายแล้วรถรุ่นนี้กลับเป็นบทเรียนครั้งสำคัญให้กับพวกเขา แม้ว่า Toyota นะครับอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยเอาจริงเอาจังกับรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่หรือว่า บี อี วี สักเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับค่ายอื่นๆที่ทยอยเปิดตัวรถแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าปีละรุ่นเลยก็ว่าได้ครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วหากเราจะบอกว่าพี่โตเนี่ยไม่สนใจการพัฒนาหรือว่าการทำตลาดรถยนต์แบบ บี อี วี ก็อาจจะไม่ถูกนักครับ เพราะว่าย้อนไปเมื่อประมาณเกือบ สามสิบ ปีที่แล้ว หรือตอนที่อีลอน มัสก์เนี่ยยังเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียเนี่ย Toyota ได้เปิดตัวรถต้นแบบรุ่นแรกครับ ก่อนจะพัฒนากลายมาเป็น Toyota Rav โฟร์ ในเวอร์ชันไฟฟ้า ส่งออกทำตลาดทั้งในญี่ปุ่นและก็สหรัฐอเมริกา ถ้าหากเทียบกันตามลำดับอาวุโสนะครับ แน่นอนว่า Rav โฟร์ อี วี เนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนคุณลุงของ Tesla Model Y และพี่โตของเราเนี่ยก็เป็นคนที่เริ่มเข้าสู่วงการรถยนต์ไฟฟ้าก่อนใครเพื่อนครับ ซึ่งดูแล้วก็อาจจะเหมือนไปได้สวยใช่ไหมล่ะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยเริ่มในขณะที่คนอื่นยังไม่ทันจะทำอะไรเลย แต่ทำไมจู่ๆทั้งๆที่เริ่มต้นก่อน Toyota กลับไม่สามารถเป็นผู้นำทางด้านรถยนต์ไฟฟ้าได้ เราลองไปดูข้อมูลที่น่าสนใจพวกนี้กันครับ Toyota เริ่มวิจัยและก็พัฒนารถยนต์ไฟฟ้ามาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ หรือว่าเมื่อประมาณ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว จนกระทั่งในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม พวกเขาได้เปิดตัว อี วี ห้าสิบ รถยนต์ไฟฟ้าต้นแบบรุ่นแรกครับ ซึ่งมาในพิกัดของ เอส ยู วี ขนาดเล็ก หน้าตาก็คล้ายกับ Toyota Rav โฟร์ อี วี ในเจเนอเรชันแรกเวอร์ชันสามประตูครับ อี วี ห้าสิบ Concept เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าต้นแบบนะครับ ที่ถูกพัฒนาเพื่อใช้งานในเมืองเป็นหลัก แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบ Regenerative Braking หรือว่าเวลาเราเบรกเนี่ยระบบจะปั่นไฟกลับเข้าไปชาร์จอีกครั้งครับ ทำให้รถเนี่ยสามารถทำระยะทางต่อการชาร์จได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง อี วี ห้าสิบ Concept ครับ ได้กลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้าในเวอร์ชันผลิตจริงที่ใช้ชื่อว่า Rav โฟร์ แอล อี วี ครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ และรถรุ่นนี้ได้ถูกส่งไปให้ทางรัฐบาลญี่ปุ่น แล้วก็ Tokyo Electric Power บริษัททางด้านพลังงานไฟฟ้าของญี่ปุ่นนะครับ ใช้เพื่อทดสอบแล้วก็เก็บข้อมูล เอามาพัฒนาต่อนั่นเองครับ ในเวอร์ชันแรกนะครับ ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรด โดยติดตั้งเอาไว้ที่ใต้ท้องรถครับ ทำให้ไม่รบกวนพื้นที่ในห้องโดยสาร สามารถทำระยะทางต่อการชาร์จเนี่ยได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรครับ แล้วก็มีความเร็ว top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง Rav โฟร์ แอล อี วี นะครับ ถูกพัฒนาแล้วก็เก็บข้อมูลต่ออีกประมาณ หนึ่ง ปี ก่อนที่จะเปิดจำหน่ายให้กับคนทั่วไป ผ่านตัวแทนของ Toyota ในประเทศญี่ปุ่นครับ แล้วก็โดยปีแรกเนี่ยพวกเขาตั้งเป้ายอดขายเอาไว้ที่ หนึ่งร้อย คัน โดยรถในเวอร์ชันจำหน่ายจริงนะครับ จะเปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมเมทัลไฮไดรด์ครับ โดยเป็นการร่วมมือระหว่าง Toyota กับ Panasonic ครับ ระยะทางต่อการชาร์จเนี่ยก็สามารถทำได้ไกลกว่าเดิมนะครับ จากเดิมที่ทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับ พวกเขาเปิดราคาขายของรถรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่น เยนครับ หรือหากคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท เมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าที่เปิดตัวออกมาในเวลาใกล้เคียงกันนะครับ อย่างเช่น Nissan Altra อี วี Honda อี วี Plus หรือว่า จี เอ็ม อี วี วัน Toyota Rav โฟร์ แอล อี วี เนี่ยคือรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถทำระยะทางต่อการชาร์จได้ไกลที่สุดในกลุ่มครับ เพราะในตอนนั้นเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าที่ทำตลาดนะครับจะสามารถทำระยะทางต่อการชาร์จได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ และนอกจากนี้บางรุ่นเนี่ยยังใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบเก่าครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดอยู่เลย แน่นอนครับตามสไตล์ของ Toyota ก่อนที่รถสักรุ่นหนึ่งเนี่ยจะออกมาทำตลาดได้ จะต้องมีการทดสอบอย่างหนักครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ซึ่ง Rav โฟร์ แอล อี วี เนี่ยก็ผ่านการทดสอบมากมายด้วยเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในประเทศญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกาครับ รวมถึงการทำการแข่งขันในรายการ Scandinavian Electric Car Rally ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ ซึ่งเป็นการขับรถข้ามประเทศนะครับ ต่อเนื่องกัน ห้า วันครับ แล้วก็ Rav โฟร์ แอล อี วี เนี่ยสามารถคว้าแชมป์ในรายการนี้มาครองได้ด้วย ทั้งระยะทางต่อการชาร์จที่ทำได้ไกลกว่าคู่แข่งนะครับ รวมถึงชื่อเสียงจากการเป็นแชมป์แรลลี่ไฟฟ้าเนี่ยทำให้ Rav โฟร์ แอล อี วี ครับ ประสบความสำเร็จตั้งแต่โฉมแรกที่เปิดตัว แล้วก็มีรถรุ่นต่อมาซึ่งเป็นตัวถังแบบ ห้า ประตูเนี่ยตามมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยรถในเวอร์ชัน ห้า ประตูนี้นะครับยังคงใช้แบตเตอรี่ตัวเดิม แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนมอเตอร์ ให้พละกำลังมากขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็ถูกส่งไปทำตลาดที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาด้วย โดยในช่วงแรกนะครับยังเป็นการทดสอบตลาดเหมือนเดิม ก่อนที่จะเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการครับในปี สองพันสอง แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับจากลูกค้าที่อเมริกาเนี่ยค่อนข้างดีครับทำยอดขายในปีแรกได้มากถึง สามร้อยยี่สิบแปด คัน สูงกว่าเป้าที่ทาง Toyota ตั้งเอาไว้ซะอีก จากจุดเริ่มต้นจนมาถึงตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าอนาคตของ Rav โฟร์ อี วี เนี่ยก็คงจะสดใสแล้วก็ไปได้สวยใช่ไหมล่ะครับ แต่ทำไมจู่ๆรถรุ่นนี้ถึงหายออกไปจากสารระบบ และเราแทบไม่เห็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆของ Toyota ออกมาเลย ถ้าหากว่าไม่นับในแบรนด์ Lexus หรือว่า ซี เอช อาร์ เวอร์ชันไฟฟ้าที่ทำตลาดเฉพาะประเทศจีนเท่านั้น แม้ว่า Toyota Rav โฟร์ แอล อี วี นะครับจะสามารถทำยอดขายได้อย่างน่าประทับใจตั้งแต่ปีแรกที่เปิดตัว แต่ท้ายที่สุดแล้ว Toyota ก็ต้องยุติสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ครับ ซึ่งปัญหาหลักๆเนี่ยก็มาจากเรื่องของลิขสิทธิ์ ตัวแบตเตอรี่ นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ อี วี เก้าสิบห้า ครับ ซึ่งจริงเรื่องปัญหาลิขสิทธิ์นี้นะครับ ถ้าหากจะให้เล่าเนี่ยมันอาจจะยาวจนต้องทำคลิปอธิบายอีกหนึ่งวิดีโอครับ แต่โดยสรุปนั่นก็คือเชฟรอนซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันเนี่ยได้เข้ามาซื้อลิขสิทธิ์ของตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ครับทำให้มีการจำกัดสิทธิ์การใช้แบตเตอรี่ แล้วก็เชฟรอนเนี่ยได้ชนะการฟ้องร้องกับทาง Toyota แล้วก็ Panasonic จนในที่สุดครับ Toyota ต้องยุติสายการผลิต Rav โฟร์ แอล อี วี ครับ แล้วก็ Panasonic เนี่ยต้องปิดสายการผลิตแบตเตอรี่ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ แม้จะถูกปัญหาเรื่องสิทธิบัตรแบตเตอรี่เนี่ยเข้ามาทำให้ Toyota ต้องยุติสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าไป แต่ในปี สองพันสิบสอง ครับ พวกเขายังไม่ยอมแพ้ แล้วก็กลับมาในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอีกครั้ง ด้วยการจับมือกับพันธมิตรใหม่อย่าง Tesla ครับ ซึ่งได้ Tesla เนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของแบตเตอรี่ แล้วก็ระบบส่งกำลังครับ ตัวแบตเตอรี่จากนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เนี่ยก็เปลี่ยนไปใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Rav โฟร์ ที่กลับมาอีกครั้งเนี่ยก็ทำตลาดได้เพียงแค่ สอง ปีเท่านั้น และในที่สุดก็ต้องอำลาตลาดไปพร้อมกับพันธมิตรระหว่าง Toyota แล้วก็ Tesla ที่สิ้นสุดลงในปี สองพันสิบสี่ ครับ ซึ่งสาเหตุในการยุติการทำตลาดรอบนี้นะครับ มาจากราคาของแบตเตอรี่ลิเธียมครับ ที่เป็นหัวใจหลักเนี่ย ตอนนั้นมันยังมีราคาที่สูงเกินไปครับ และค่ายที่ต้องการให้คุ้มค่ากับเม็ดเงินทุกอย่างอย่าง Toyota เนี่ย ก็มองว่ามันยังไม่คุ้มกับการลงทุน เรื่องนี้นะครับ ประธานบริหารของ Toyota เนี่ยเขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ในปี สองพันสิบเก้า เกี่ยวกับการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ของค่าย รวมถึงการที่ Rav โฟร์ อี วี รุ่น สอง เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จครับ ซึ่งเขาบอกเอาไว้นะครับว่าราคาของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสำหรับรถ บี อี วี ในตอนนั้นเนี่ยมันยังมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านเยนครับ หรือว่าประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งนี่นะครับยังไม่รวมราคาชิ้นส่วนอื่นๆ แล้วก็ในมุมของทางธุรกิจเนี่ยการผลิตรถยนต์ บี อี วี ออกมา หนึ่ง คัน มันไม่คุ้มค่าที่จะผลิตครับ การที่ Toyota Rav โฟร์ อี วี นะครับไม่ประสบความสำเร็จในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหากจะบอกว่าเป็นความผิดพลาดของ Toyota เอง ก็อาจจะไม่ถูกนะครับ เพราะเหตุผลหลักๆที่ทำให้รถรุ่นนี้ไม่ประสบความสำเร็จในครั้งแรกนั่นก็คือเรื่องของสิทธิบัตรแบตเตอรี่นั่นเอง และก็ครั้นจะกลับมาอีกครั้งด้วยแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน มันก็ยังเร็วเกินไปครับ ซึ่งผู้บริหารของ Toyota เองก็ยอมรับนะครับว่ามันไม่คุ้มค่ากับการผลิต แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยความที่เป็น Toyota มีเทคโนโลยีต่างๆในมือมากมาย รวมถึงเป็นผู้นำในด้านรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดเนี่ย เชื่อแน่ครับว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะมีอะไรเจ๋งๆซ่อนอยู่ก็เป็นได้ และเมื่อไม่นานมานี้ Toyota เองก็ได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าต้นแบบรุ่นล่าสุดครับ บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ ที่พร้อมจะทำตลาดในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าการทำตลาดของรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนมองว่า Toyota เนี่ยตามหลังค่ายอื่น ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะกลับมาประสบความสำเร็จ แล้วก็กลายเป็นผู้นำของรถยนต์ไฟฟ้าได้หรือไม่ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอเรื่องราวยานยนต์สนุกๆแบบนี้ หรือว่าอยากติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ ข่าวการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ ได้ทั้งทางช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook Fanpage MagCarZine dot com ข่าวสารยานยนต์ให้คุณรู้จริงก่อนใคร อย่าลืมนะครับ